สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องไร่สามพี่น้องเกษตรผสมผสาน วันนี้เฮาก็สิออกผสมเกสรฟักทองแต่เช้า เพราะว่า เกสรตัวผู้เริ่ม ทยอยออกแล้ว มื้อนี้ก็เป็นการผสมเกสรครั้งที่สอง ไปพร้อมแล้วก็ไปรับส้มเลยบัดนี้ ครั้งที่สองมาสั่น
เราก็สิย่างไปสวนเรา สวนเราก็อยู่นี่
ดอกฟักทองบานเต็มเลย
เก็บอะไร
เก็บดอกตัวผู้ครับ
ยัง
หาหาดอกตัวผู้
มันก็สิย่างผู้ละล็อกแบบนี้เลย
เออรถยัง
ตามหาดอกตัวผู้แล้ว ตัวผู้เริ่มบานเยอะแล้ว
อืม ดูสิ
ชีวิตเกษตรกรก็ ต้องแบบนี้แหละ
เนี่ย หำลูกว่าไฟนี่หำ น้ำนี่
โอ้ มื้อนี้ดอกตัวผู้เยอะมาก
ดอกตัวผู้บานเยอะมากวันนี้ คาดว่าจะได้ผสมหลายอยู่มื้อนี้
หำ แม่บอกว่าเปลี่ยนโคมของ
นี่
นี่คือดอกตัวผู้
เราเก็บผู้ละแถวเลย
โคมเนี่ยมัน มัน ไงมันแรง
หลังจากที่เฮาสีดปุ๋ยทางใบไปเมื่อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็ได้มาเก็บ
ไปเนี่ย
ดอก ไปช่วยผสมเกสร
ดัก
โอ้วันนี้ออกเยอะด้วยวันนี้ น้อยๆก็ได้หลายเลย
มีวิธีผสม
ก็จะผสมดอก แบบนี้เอาเกสรตัวผู้มาทาใส่เกสรตัวเมีย ดอกหนึ่งเราจะใส่อยู่ประมาณดอกหรือสองดอก ก็จะผสมไป ที่เราไฟเพื่อบ่ให้เป็นการ หลงสนเจ้าของ เพราะว่า มันแยกไฟไผไฟมันอยู่ ดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ก็จะประมาณนี้
อืม
เต็มเลย เราก็จะผสมก้อน ก้อนแมลงลงตอนเช้า
นี่ตีห้าครึ่ง
เพราะว่าสวยมากจักหน่อยเขาก็จะ ฮึบ เราก็จะมีเวลาทำการอยู่ประมาณ สองสามชั่วโมง ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ก่อนสองโมงเช้า ตกง่ายๆคือก่อนสองโมงเช้า
เราก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าที่พอใจ
ใกล้หกโมงเช้าแล้วจ้า นี่ดอกตะพูเราเยอะมาก ขนาดยังยางบ่เบิดนั่นน่ะ เริ่มสว่างละ นี่แม่ก็กำลังผสม
อืมเดือนละลูก
อีหมาบวย
ลูกก็ห่วงอีอีแม่เป็นหยัง
เป็นกำลังใจ
ลูกก็บ่อยู่เถียงนา อืม เอาดอกปูไหมแม่
อ่ะ นี่
ปูคือคือวางนั่นงามคักจน
ไปสองสอง
จนไปบ่ได้เลย
นี่ เดินไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ลองกลางบ่มีลองเลย คันคือวางนี่โอเคอยู่ เดินได้นิดหน่อย <laughs> สวยมากเลยเนี่ย ตรงเนี้ย มันก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเราก็มีหมามา
อันแม่เฮ็ดยังล่ะ
พวน
เฮ็ดแล้วนี่เนาะน้องนี่
เห็นแล้ว
เฮ็ดแล้ว
นี่เถียงนาเราก็อยู่ตรงนั้น
มันเฮ็ดไฟตัวนี้
ใช่ สวนเราก็แค่ข้ามถนนมา ยาวไปพูน พูนสุดป่าเลย
เออก็ได้ สตอแม่ก็เลย
เริ่มแจ้งละ สว่างแล้วจ้า
แต่ว่าก็มันฝนตกมันก็ลำบากนี่
ใช่
ผสมเนาะ
นี่ลูกที่เราผสมไปเมื่อวาน ผสมไปเมื่อวานมันหุบแล้ว ลูกโตไหมจ๊ะ
สวยมาก อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ตอนนี้หกโมงเช้าจ้า สว่างแล้วเราก็จะ เห็นสวนเราแบบชัดๆ
ก็บ่รู้ เออบ่เข้าใจว่าใต้ขึ้น
เราจะปิดไฟแล้วนะจ๊ะ
เริ่มสว่างแล้ว
ไปแล้ว
ใหญ่มากเลย
เอาไว้เสียละโฟมบาดนี้
เริ่มใหญ่แล้วจ้า ทานแล้วจ้า ทำเหมือนเดิม นี่สวยไหม วันนี้ดอกตัวผู้ร้ายมากเลย คุณพ่อก็อยู่ข้างล่าง เอาไปเอามาข้างล่าง งามมาก คุณแม่เราก็จะให้คุณแม่ ให้คุณแม่ผสม แล้วก็เก็บดอกตัวผู้
โอ้ย เสียดายจัง
เริ่มใหญ่ละ แล้วก็มีหมาตัวหนึ่ง ชื่อน้อง บ๊วยเค็ม ขั้นละไปเรียนไซมาบุญ เสร็จแล้วจ้า ภารกิจวันนี้ ดอกตัวผู้หมดแล้ว เราต้องมา ถ่ายเห็ดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รอดอกตัวผู้มันบาน ก็สียางกลับเถียงนาเฮา ใช่
เสร็จแล้ว สำหรับ การผสมเกสรฟักทอง รอบที่สอง เช้าที่สอง สำหรับเกษตรมือใหม่ผู้ใดมี ความรู้ดีๆมีไอเดียดีๆก็ คอยคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อคอยแนะนำนะ สำหรับผมก็เป็นเกษตรมือใหม่ ก็เริ่มจะเริ่มผสมได้สองมือ ก็ ยังบ่ทันได้ทั่วถึงเพราะว่าดอกตัวผู้เฮาก็ยังบ่หลาย นี่คือกรรมสุดท้ายของ การผสมมื้อนี้ ก็ที่ผสมไปเรื่อยๆพุ่นละจนกว่าที่ เขาสุดยอด ก็ที่มาลุ้น อี พี ต่อไปว่า มันสิติดลูกหลายบ่ ก็สิค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆ เอา ค่อยติดตามรับชมไปเรื่อยๆบัดนี้ ส่วนตรงนี้ฟักทองยังไม่ได้ผสม ก็บ่รู้ว่าสิติดบ่ติด เพราะว่าดอกตัวผู้เพิ่งจะเริ่มบานสองมือเอง ยังบ่ ทันได้มีตัวผู้หลาย แต่ก็น่าเสียดายอยู่ถ้ามีตัวผู้หลายนี่ ก็สิได้มาผสมซุมนี้ เพราะว่าหมากแต่ละหมากนี่ ใหญ่ขนาด หมากหลายหมากใหญ่ขนาดแต่ละเครือ ก็สิ รอลุ้นเบิ่งว่ามันสิติดบ่ ล็อตนี้ก็ ผสม ไปได้สองมือ ส่วน ล็อตนั้นเฮาปลูกใหม่ ปลูกห่างกันสิบสามมือ ก็สิพอดีเอาดอกตัวผู้ซุมนี้ ไปผสมซุมนั้นพอดี ก็สิพอดีเลย เหลืองเต็มสวนเลยบัดนี้ ยังบ่มีดอกตัวผู้มาผสม ก็ สิผมผสมไปเรื่อยๆจนกว่าสิ ยอดสุดพุ่นละ พี่พี่มาพี่ เพิ่งมาอื้อเพิ่งกำลังสิออกใหม่
จ้ะ
พุ่นน่ะ หมากน้อยน้อยที่มันสิออก ยังบ่ทันได้บาน เยอะมาก
เห็น เห็นนี่หรอกเนาะ
อืม ช่วงนี้ช่วงนี้เฮาดินดันดินหนาเทิงลงมาถมมันเลยงาม งามคักงามกว่าหมู่ หนึ่งดอก
เอาไปผสมเด้อ
ได้หนึ่งดอก อ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้นะครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ